โอ๊ยทำไมร้อนอย่างนี้เนี่ย เอ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับดิฉันพรสีมาเมธังกรนะคะ กับรายการ Stock Focus on Tour ค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ก็ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอากาศร้อนมากเลยค่ะ คุณผู้ชมร้อนไหมคะ ค่ะ แล้วเนี่ยถ้าก็มีแอร์สักสิบตัวเนี่ยก็จะเปิดให้มอเตอร์พังไปเลยนะคะ เอ๊ะพอพูดไปแล้วเนี่ยก็ก็สงสัยขึ้นมานะคะ ว่าไอ้เจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยที่หลายคนพูดถึงเมื่อพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง และเขาผลิตยังไงถึงสามารถที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำงานได้นะคะ คุณผู้ชมสงสัยกันหรือเปล่าคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบริษัทที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในการผลิตและส่งออกมอเตอร์ไฟฟ้า นั่นก็คือบริษัท ไพโอเนียร์ มอเตอร์ จำกัดมหาชนค่ะ หรือชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์คือ PIMO นั่นเองค่ะ และเรื่องราวในวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามก้อยมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างการเดินทางแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่ที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ใช้เวลาการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ได้ครึ่งทางแล้วค่ะ และเดี๋ยวเราเนี่ยไปพูดคุยกับผู้ร่วมเดินทางกันสักหน่อยนะคะ ว่าเขาเตรียมตัวมายังไงกันบ้างในวันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพรยมนนะคะ เอ่อวันนี้ก็มาเยี่ยมชมโรงงาน PIMO เนาะ
ค่ะ
ก็เคยเคยซื้อหุ้นรุ่นนี้เหมือนกันนะสนใจ
อ๋อ
ทีแรกนึกว่าเป็นเครื่องเสียงไพโอเนียโอ้ยไม่ใช่เข้าไปดูกลายเป็นมอเตอร์
อืม เตอร์
แล้วก็มาติดตามมากๆก็ตอนช่วงที่ว่าตอนอเมริกาเจอน้ำท่วมแล้วก็มีข่าวเช็คเข้าไปว่าบริษัทเนี่ยขายมอเตอร์ดีมากเลยเป็นพวกปั๊มน้ำ
ใช่ค่ะ
นะก็เลยบอกเอ๊ะแล้วเขาทำปะมอเตอร์อย่างเดียวเหรอทำมอเตอร์อย่างอื่นไหมวันนี้พอมาดูข้อมูลในนี้แล้วก็สงสัยอยู่ว่าอ้าวแล้วมอเตอร์รถยนต์เขาทำหรือเปล่าว่าจะถามอยู่เหมือนกันวันเนี้ย
อ๋อ ในอนาคตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ใช่ก็คือสงสัยที่ผ่านมาเขาไม่ได้ผลิตเหรอ มอเตอร์ที่ใช้ในพวกรถยนต์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยิ่งต่อไปมันมีรถยนต์ อี วี มอเตอร์กับแบตเตอรี่มันก็จะเป็นตัวส่งกำลังอยู่ดีอะ
ใช่
นะแล้วก็มอเตอร์ที่เขาใช้เนี่ยที่เขาผลิตอยู่เนี่ยมันมีขนาด เล็กจิ๋วๆที่มันใช้อยู่ในพวกบรรดามือถือหรือเปล่า
อืม ค่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าเขามีโอกาสจะรุกตลาดไปทางพวกเครื่อง mobile อะไรอย่างนี้มั้งไหม
โอเค
ถ้าถ้าถ้าขีดความสามารถของเขาไปตรงนั้นได้ถึงหรือร่วมทุนกับ กับคู่ค้า ที่สามารถที่จะ contact กันได้และใช้นวัตกรรม กระจายไปในกลุ่มพวกสินค้าพวกไฮเทคที่มันต้องใช้มอเตอร์ตั้งแต่ขนาด เล็กเล็กกว่าเหรียญบาทอ่ะ นะได้นี่ก็โหจะเป็นหุ้นที่เลิศมากเลย
ได้
นั่นนั่นคือสิ่งที่มองมองตอนนี้ก็รอให้มันหุ้นมันลงลงแล้วจะช้อนเก็บ <laughs> รอโล่งมาอีกหน่อย
โอเคเดี๋ยวยังไง วันนี้เนี่ยเราน่าจะได้คำคำตอบจากผู้บริหารครบอยู่
ค่ะว่าจะถามเขาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเขานอกจากขยายในแง่ของของกำลังการผลิตแล้วมีขยายนวัตกรรมอย่างอื่นหรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่จะถามเลยล่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปรอฟังกันนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อชื่อสมศักดิ์ฮะนราอัชชา อ่าเป็นเป็นนักลงทุนแบบว่า เทรดรายวัน
อืม วันนี้นี่เราตั้งใจจะไปถาม
อ๋อ PIMO พอดี ซื้อหุ้นของเขาอยู่แล้วจะมาถามว่าเคยได้อ่านอ่านข่าวว่าเขาจะทำห้อง ห้องไอ้โควิดอะเกี่ยวกับโควิดอะก็ก็เลยก็เลยจะมาเห็นเห็นบริษัทด้วยครับครับ
อ๋อ ใช่ไหมคะ ได้ค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะได้รับคำตอบอยู่นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะและเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราให้ทุกท่านพักผ่อนกันก่อนนะคะแล้วอีกเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บริษัท Pioneer Motor จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า PIMO เขาประกอบธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายมอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศมอเตอร์กำลังสำหรับอุตสาหกรรมแล้วก็เครื่องสูบน้ำนะคะปั๊มน้ำปั๊มหอยโข่งปั๊มไดโวนะคะและมอเตอร์สำหรับสระและสปาค่ะโดยแบ่งการผลิตออกเป็นการผลิตแบบคำสั่งจ้างการผลิตหรือ โอ อี เอ็ม นะคะและการผลิตภายใต้แบรนด์สินค้า Pioneer Motor นะคะซึ่งเป็นตราสินค้าของบริษัทนะคะและในปัจจุบันนะคะเขามีสัดส่วนรายได้มาจากมอเตอร์สำหรับสระและสปาอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมอเตอร์แอร์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และปั๊มหอยโข่งปั๊มไดโวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับผลประกอบการในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้มีรายได้รวมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสามจุดหนึ่งห้า ล้านบาท หรือคิดเป็น สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน มีรายได้รวมอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่จุดหกหก ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ สามสิบจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสองหก ล้านบาท หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ สิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน มีกำไรสุทธิ สิบจุดสองห้า ล้านบาท หรือสามารถทำกำไรสุทธิได้มากกว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่แปด ล้านบาท เคาะจ่ายปันผลระหว่างกาล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บาทต่อหุ้น จ่ายเป็นเงินสดในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะเข้าไปรับชมบรรยากาศการนำเสนอข้อมูลของบริษัทด้านในกันนะคะ เดี๋ยวตามก้อยมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณวสันต์อิทธิโรจนกุลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Pioneer Motor จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า PIMO นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้คุณวสันต์พูดถึงภาพรวมของธุรกิจและสัดส่วนรายได้ในปัจจุบันของเราอะค่ะ
ครับคือณวันนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อเรื่องของออเดอร์เนี่ยเราเข้ามาเต็มแล้วแล้วก็คิดว่า ผลประกอบการในปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะฮะโดยจะมีสัดส่วนของมอเตอร์ที่ใช้สำหรับสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นพระเอกนำหน้าโดยจะมีสัดส่วนสักประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มอเตอร์แอร์นะฮะสัดส่วนน่าจะอยู่สักประมาณ สามสิบ
อืม
นะฮะแล้วก็มอเตอร์กำลังครับในส่วนที่เหลือครับ
อืมและอย่างนี้แผนงานในครึ่งปีหลังของเราอะค่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือ แผนงานของเราในปีนี้เนี่ยคงเราคงไม่ต้องทำอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เนี่ยเราเต็มจนกระทั่งถึงสิ้นปีแล้วนะครับ
อืม
สำหรับปีหน้าดีกว่าครับปีหน้าเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตทางด้านมอเตอร์ ปั๊มบ้านนะฮะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามความต้องการของลูกค้า ของเราอะนะครับส่วนมอเตอร์แอร์นะครับเราก็จะมีการสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นจากลูกค้ารายหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นในส่วนของ เอ ซี เนี่ยปีหน้าเนี่ยเราคงโตขึ้นอีกพอสมควรนะครับเราคงจะต้องมีการสร้างตึกใหม่นะฮะเพื่อรองรับกิจกรรมนี้ กำลังศึกษากันอยู่ว่าพื้นที่ที่จะสร้างเนี่ยมันควรจะต้องสักกี่พันตารางเมตรมันถึงจะครอบคลุมแล้วก็ไม่ต้องมาสร้างบ่อยๆนะฮะได้ทีเดียวแล้วก็จบ นะฮะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราคงจะอาจอาจจะนะฮะมีแผนการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของคลังสินค้าที่จะมาเก็บสินค้าได้มากขึ้นเพื่อรองรับกับสินค้าที่เราจะนำเข้ามาขยาย เรื่องการยอดขายในปีหน้าครับสำหรับมอเตอร์ บี แอล ดี ซี นะฮะซึ่งจะเป็นพระเอกของเราในปีหน้าและปีต่อๆไปเนี่ย นะฮะเราก็มีแผนที่จะขยายกำลังผลิตเนี่ย จากวันละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ลูกเนี่ยเป็น สี่ร้อย ลูกต่อวัน แต่การขยายเนี่ยเราคงไม่ได้ขยายพรวดเดียวนะฮะไปที่ สี่ร้อย เลยนะฮะเราคงขยายเป็นเฟสๆไปเรื่อยๆ สาเหตุคือเรื่องของมอเตอร์ บี แอล ดี ซี เนี่ยมันยังมีเรื่องของ การที่ต้องใช้ labor skill อยู่พอสมควรนะฮะเราจะต้องมีการ training labor skill ให้เราของเราเนี่ยให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะฮะระดับที่ดีไม่ให้มีปัญหาติดขัดทางด้านเรื่องของคุณภาพในอนาคตได้ เมื่อขยายกำลังผลิตทั้งด้านของบุคลากรและทางเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วเราก็จะขยายเป็นเฟสๆเรื่อยไปครับ
อืมและอย่างนี้แนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
ทางด้านยอดขายเนี่ยก็คงจะ ดีขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างจะคลี่คลายไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของ กำไรเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราจะพยายามทำให้ครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกครับ
อืมโอเคค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้คุณวสันต์มีมุมมองภาพรวมของอุตสาหกรรมมอเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมมอเตอร์ในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับพวกที่ยังไม่ได้ปรับตัวจาก เอ ซี มาเป็น ดี ซี เนี่ย พวกนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยครับก็อาจจะต้องแข่งขันทางด้านเรื่องของราคาสูงเพราะว่ามอเตอร์ เอ ซี ของจีนเนี่ยซึ่งเดิมเคยส่งเข้าไปสหรัฐอเมริกาได้เยอะๆปัจจุบันนี้เนี่ยก็ส่งได้น้อยลงเยอะเพราะเป็นเรื่องของปัญหาภาษีการนำเข้าของสหรัฐอเมริกาก็ดีการกีดกันทางการค้าอย่างอื่นๆของทางอเมริกาก็ดีทำให้สินค้าของทางอเมริกาตรงนี้เนี่ย มีปัญหา สินค้าจีนที่จะส่งเข้าอเมริกานี่มีปัญหาก็ดั้มราคาพวกนี้เนี่ยออกมาตลาดอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านทำให้มอเตอร์ เอ ซี ของโรงงานอื่นแย่ลงครับ
อืมโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงนักลงทุนที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ
ครับคือ อยากเรียนท่านนักลงทุนนะฮะว่าหุ้นของ Pioneer Motor เราเนี่ยเป็นหุ้นที่เราผมอยากจะใช้สองคำ คำหนึ่งคือเราเป็น growth stock แน่นอนนะฮะเพราะเราจะโตด้วยเทคโนโลยี นะฮะเราจะโตด้วย innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆ นะฮะซึ่งเราจะไม่โตด้วยเรื่องของ ปริมาณแล้วราคาไม่ได้ราคาถูกๆกำไรน้อยๆเราจะไปโตทางด้านนวัตกรรมเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นของหุ้นของ Pioneer เนี่ย จะคงจะเห็นอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทั้งทางด้านของผลประกอบการ ในปีต่อๆไปมากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมมองผมมองว่าณวันนี้เนี่ย หุ้นไพโอเนียร์เรา laggard นะฮะหรือราคาเนี่ยมันตามหลัง หุ้นไปเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากท่านนักลงทุนให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะฮะว่าในแต่ละบริษัทเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยหรือว่า ทิศทางของธุรกิจเนี่ยของแต่ละบริษัทเนี่ยมันจะดำเนินไปอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ฝากให้นักลงทุน มองมีหรือมีไพโอเนียร์อยู่ในหัวใจสักหนึ่งหุ้นครับ
ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์มากเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใหญ่หนึ่งตัวเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆเพียงไม่กี่ตัวค่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยมอเตอร์ก็เป็นหัวใจหลักของการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะคะ และนี่คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมเดินทางกับทาง Stock Focus อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทางต่างๆของทาง Stock Focus ที่ขึ้นไว้ทางนี้ได้เลยนะคะและเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆรวมถึงรายการต่างๆของทางเรานะคะและในครั้งต่อไปเราจะไป visit ที่ไหนกันนั้นนะคะจะต้องติดตามชมกันค่ะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ